เฮ้ยโซ่เราลิ้นอยู่ฝั่งนี้
เอาเฮ้ยแล้วแกมวยกับผมอ่ะ
เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวมาขับให้ดู โอเคครับทุกคนก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม ICE ON กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เรามีภารกิจนะครับผมต้องไปซื้อของแล้วก็ เอาท่อนะครับก็คือวันนี้เป็นวันเสียเงินกันอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมเพิ่งตื่นเลยเวลากี่โมงก็ไม่รู้ แต่แบบว่า สว่างเช้าแล้วนะครับหนาวว่ะ นะครับก็เดี๋ยวผมจะไปหาอาบน้ำนะครับแต่งตัวหรืออะไรอย่างงี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเนาะหรือว่าเจอกันที่ไหนไม่รู้นะนี่ผม <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเจอกันที่ไหนนะครับก็ต้องมาดูด้วยว่ามีใครจะไปกับเรามั่งแต่คร่าวๆน่าจะมีน้องโตคนหนึ่งแล้วนะครับที่จะไปกับเรา นะครับผมตอนนี้ผมเพิ่งตื่นจริงๆผมสาระเลยแล้วแบบแบบหนาวมากอะนะครับก็อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยแม่งช็อตหลัง นะครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ติดตามชมกันว่าวันนี้ผมจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะได้อะไรกลับมาบ้างนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามกันเดี๋ยวตอนนี้ขออาบน้ำก่อนนะครับขอไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เอางี้เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ร้านดีกว่าเนาะแบบผมจะได้ไม่ต้องถ่ายหลายๆรอบอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววาร์ปไปเลยนะครับเจอกันที่ร้านทีเดียวเลยนะครับ ไปอาบน้ำกัน ลุยโอ้ยครับทุกคนมาตอนนี้เราตัดภาพมันอยู่ใน GoPro แล้วนะครับก็ผมเตรียมตัวจะออกเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวใกล้ถึงร้านหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จักร้านเขาผมต้องดู location นะครับก็ โอเคเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็แผนเปลี่ยนนะครับมีน้องชายอยากไปด้วยนะครับนี่ผมทักไปชวนมันตอนแรกมันบอกว่ามันไม่ว่างแต่ตอนนี้มันบอกมันว่างแล้วให้ไปรับไปเดี๋ยวเราไปรับมันกันเรามีคนร่วมอุดมการณ์แล้วนะครับผมไปเจอกันจ้าจุ๊บจุ๊บ โอเคครับทุกคนมาตอนนี้เรามาถึงร้านน้องมาแล้วเดี๋ยวรอมันออกมานะครับจอดรออยู่เดี๋ยวรอน้องมันมานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนี่ เดี๋ยวรอมันมานะครับ ดูที่ว่ามันจะมาตอนไหน เนี่ยบ้านมันอยู่แค่ ขนตานะครับอยู่แค่ปลายขนตานี่มันมาแล้วมึงหวัดดีคนดูกูด้วย
สวัสดีครับ
เออนี่นะครับมันชื่อโตแล้วก็โตแล้วก็โต
โตลูกหมอ
หมออะไร <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวมีคนร้องมึงนะกูบอกเลยโอเคครับไปเดี๋ยวเราออกเดินทางกันแล้วเดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับตอนนี้ก็มีผู้ร่วมอุดมการณ์แล้วคือไม่ไม่เหงาแล้วไม่ได้ไปคนเดียวแล้วตอนนี้ ไปครับผมเจอกันจ้ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้เอาท่อมาแล้วไอ้เชี่ยเมื่อกี้หลงดิหาร้านไม่เจอเหี้ยเลยวุ่นวายไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ดูได้ดูกันนะครับนี่แต่ท่อก็มาแล้วดู แต่ในรถมันมืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าเป็นยังไงอันนี้เขาทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรากลับก่อนเดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อน็อตยึดท่ออีกเดี๋ยวหาร้านก่อนนะครับว่าตอนนี้ที่ไหนจะมีบ้างไปครับเดี๋ยวขับรถกลับก่อนผมแสบหัวใจมากตอนนี้ไม่รู้เป็นไร น่าจะหิวท่อมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่จริงหรือว่ากูแสบหัวใจจริงนะเนี่ย ไอ้โตมึงถือ ไปกลับบ้านกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงร้านพี่มาร์คแล้วนะครับนี่นี่ร้านเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะครับเดี๋ยวผมจะลงไปซื้อของแป๊บนึงไอ้โตมึงจะลงไปด้วยไหม
ลงไปด้วยพี่
โอเคไปเดี๋ยวเราลงไปซื้อของแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นมาบอกนะครับว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือสรุปว่าน็อตท่อพี่มาร์คก็ไม่มีนะครับแล้วผมก็เลยได้หัวฉีดมาหนึ่งตัวนี่ เป็นหัวฉีดเอ่อร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับก็ประมาณนี้นะครับน่าจะถูกต้องแหละเพราะว่าเขาเป็นช่างเขาน่าจะรู้แหละเขาหยิบให้อ่ะ นะครับไปเดี๋ยวกลับบ้านกันนะครับผมก็สรุปแล้วน็อตท่อก็ไม่มีนะครับก็เดี๋ยวไม่เป็นไร ไปหากันต่อเนาะเจอกันที่บ้านใช่ไหมน้องโต โอเคไปโอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้ก็คือของที่เราไปเบิกมาใหม่นะครับจะมีท่อแล้วก็มีหัวฉีดนะครับนี่ ประมาณนี้เลยแล้วก็มี ลิ้นคว้านนะครับเป็นลิ้นเดิมทำใบเป็นลิ้นเดิมแบบว่าคว้านปากเป็นปากสามสิบสองนะครับนี่ ก็มีเขียนอยู่ด้านใน สามสิบสองไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ไม่เห็นหรอเออนี่แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ก็สั่งมาแต่ใส่ไม่ได้นะครับช่างมัน แล้วก็มีน้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็อันนี้เป็นพวกน็อตที่เหลืออยู่แล้วก็อันนี้ก็ถ่ายไปแล้วแหละเนาะอันนี้ก็ครบหมดแล้วแล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมแกะให้ดู อันนี้เป็นคอลีดนะครับก็ตอนแรกผมจะทำเป็นลิ้นนอนใช่ไหมที่เคยบอกไว้ว่าเป็นลิ้นนอนแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะผมจะทำเป็นลิ้นตั้งเลยทีเดียวนี่มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เราต้องถอดแป้นอันนี้ออกนะครับเพราะว่าผมลืมไปว่ามันต้องมันไม่ต้องใส่แป้นอันนี้คือว่ามันเอามาประกบอันนี้ได้เลยก็จะเป็นแบบประมาณนี้ จะอยู่ในรูปแบบอย่างนี้มั้ง นี่อย่างนี้ ลิ้นตั้งนะครับมาเดี๋ยวเรามาแกะดูท่อกันว่าท่อเป็นยังไงนะครับ ดูงานนี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกันท่อลูกหกสิบจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้คือผมไม่หมกนะผมก็บอกตามความความจริงว่าแบบผมทำลูกหกสิบ ก็คือลูกหกสิบนะครับอุ้ย คอโคตรมา คอสวยเนาะ
สวยพี่
ตอนแรกว่าจะเอาเป็นคอแบบว่าที่มันเป็นเลดยิงทรายอะ
ใช่พี่
แต่ว่าเขาสั่งเขาไปแล้วไงเจ็บแก้ โอ้โห เล่นกูสั่นเลย
เหนียวเหนียว
มันแกะยากจังวะ
แพ็คมาดีแพ็คมาดี
พันมาดีพันมาดี แต่ถ้าแกะยากขนาดนี้ก็ไม่ไม่ไหวนะ นี่ออกแล้วเออโอ้เป็นคอไล่เป็นแบบไล่จากเล็กลงมาเป็นใหญ่ อันนี้เขาก็น่าจะหลบตรงหม้อน้ำมามีกาดหม้อน้ำได้ใส่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีรู เขาเรียกอะไรนะ
เซนเตอร์
เซนเซอร์เซนเซอร์อุณหภูมิใช่ไหมเออแล้วก็นี่กล่องโอ้งานดีนะสแตนเลสก็น่าจะดีอยู่พอสมควรหนาอยู่เนี่ย น่าจะหลายมิลอยู่นะ ใจอยู่ เอาแบบพวกอันนี้รถรถแดกอะที่มันจะแทงออกมาทางข้างฝากระโปรงอะ ไปกันบ้างโอ้ยเฮียน่าจะแกะยากกว่าเดิมอีกว่าตัวนี้ ตัวนี้น่าจะโอ้ย โอ้ยากจริง แกแบบเหมือนแกพันแบบพันไปงั้นๆน่ะแบบไม่สนตอนแกะอะไรอย่างเงี้ย มันพันพันไปก่อนน่ะ อันนี้เขาก็ทำสีให้ใหม่โอ้โหสี โคตรมาโถ ดูดิ อย่างดำอ่ะ ก็ใส่อันนี้ก็เป็นท่อเดิมผ่านะครับคือผมชอบแบบ อารมณ์ของท่อเดิมมากกว่าเพราะมันจะทำให้เสียงรถเราแบบออกมาดีที่สุดนะครับ บางทีเราซื้อท่อแบบว่า เป็นแบรนด์มาอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่ถูกใจไง โอ้ สวยนะสวยนะ สวยนะดู ดูปลายมันก็จะประมาณนี้ กี่นิ้ววะใส่ได้กี่นิ้ววะเนี่ย สองนิ้วได้ไหมตัว
เกือบสามแล้ว
เกือบสามอ่ะเกือบสามอ่ะ อันนี้ก็อู้แต่สวยนะเดี๋ยวลองประกอบใส่เป็นท่อนอันนี้ให้ดู อู้ใส่ยากกว่าเดิมด้วย
ดูแม่งดูใหญ่อย่างวะ
เออมันดูใหญ่อย่างวะ นี่ก็จะประมาณนี้ เป็นไงสวยไหม
สวยพี่
โคตรมาเนาะดูงานดูใกล้ๆดิให้เขาดูใกล้ๆดิ แบบตรงรอยเชื่อมรอยอะไรอย่างเงี้ย ได้ยังกูดัก โอ้สวยนะ รู้ถูกใจไหมบางเป็นไงสวยไหม
ก็สวยอะ
งานโคตรดีนะครับประมาณนี้เดี๋ยวพี่ตังมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องรายละเอียดว่าเราจะเริ่มทำกันตอนไหนนะครับอันนี้ของที่เพิ่มเติมก็มีประมาณนี้เฮ้ยพี่เจมส์พี่เจมส์มาดู
เมื่อไหร่จะแรงวะ
พี่เจมส์พี่เจมส์มาดู
ดูแล
มาดูท่อ
ถ้าเป็นท่อพญานาคจะดู
ฮะ
ถ้าเป็นท่อพญานาคจะดู
พญานาคแบบนี้ ท่อสูบน้ำมาเหรอ
ใช่
นี่เป็นไงสวยไหม
สวยมาก
งานดีเนาะ
งานดีมาก ท่อซิ่ง
ใช่ โอเคฝากไว้ด้วยนะผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกแต่คลิปนี้ยังไม่ปิดยังไม่ปิดเพียงเท่านี้
เมื่อไหร่เสร็จเนี่ย
คืนนี้แหละน่าจะได้ฟังเสียงอ่ะ
ปุ๊ช ปุ๊ช
เอ้า โอเคครับไปเดี๋ยวรอติดตามชมกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนพี่ตังมาแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงจุ๊บมั่วโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาร้านแล้วนะครับเราจะมาทำรถกันที่โต๊ะนะครับเพราะว่าบ้านพี่ตังก็ไม่มีที่ทำเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่านะครับอันนี้ผมก็ไปแวะเอาปั๊มลมมาแล้วก็เอาพวกสายฟงสายไฟอะไรมาแม่งมองไม่เห็นเลยวะเออเดี๋ยวค่อยไปรีวิวข้างในแล้วกันเนาะว่าเป็นไงตอนนี้เราก็เอาของมาลงที่ร้านนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลยก็ใครอยากกินหมาลงหมาล่าหรือว่าลูกชิ้นทอดก็มานี่ได้ครับอยากแทงสนุกก็มา ไปเดี๋ยวขนของลงรถก่อนนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เรายกเครื่องมงเครื่องมืออะไรลงมาแล้วนี่นะอันนี้ก็เป็นสภาพรถผมที่รื้อทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก็นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ถอดท่อถอด ลิ้นไป ทำนะครับไปสับแล้วก็ผมซื้อหัวฉีดมาแล้วนะพี่ตังหัวฉีดร้อยเจ็ดสิบซีซีเดี๋ยวหาที่วางกล้องไว้ก่อนเอาของ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเอาลงแล้วถอดสายไฟอะไรหมดแล้วก็ได้ไปเบิกหัวฉีดใหม่มาหนึ่งตัวนะครับแต่อันนี้เป็นหัวฉีดเดิมอยู่นะอันนี้เป็น อี พี ทำแล้วกันเนาะหรือทำแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวมาขับให้ดูนี่หน้าช่างนะครับพี่ตังซาลาเปาเหมือนเดิม คนที่ไปทริปกับเรานั่นเอง เราจะเอาไว้ไหน สายเบรกยังไม่ถอดเลยตัง ที่อะไรวะเนี่ย ดัง ไม่ไม่หยุดด้วย สายเบรกถอดแล้วเหรอ หัวฉีดอีก ไม่ได้ถอดปลั๊กเลย ใช้เลยไม่เป็นไร นี่นะครับ โอ้เอาเช็ดพื้นเหรอเนี่ย
เอามาเช็ดพื้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อคิดว่าเช็ดมือ นี่นะครับตอนนี้เรากำลังแกะรื้อนะครับนี่
เอามาซับ
คนที่ทำเป็นก็ ดีไปอันนี้มันใช่ตัวเดียวกันไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวรื้อไปถึงไหนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอัปเดตให้ดูนะครับ ตอนนี้ ลุย
เนี่ยมึงห่วงความปลอดภัยมึงมั่ง
พี่เอาจริงอ่ะ
ยางอ่ะ โดนขนาดเนี้ย
พี่ไม่ต้องยุ่งพี่ขับของพี่ไปเถอะ
กูขับของกูมันดีอยู่แล้วกูจะมาบอกมึงไง
เดี๋ยว ถึงเวลาแข่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่เคยพูดไม่เคยฟังเหรอ
อะไร
กูอาบน้ำร้อนมาก่อนมึงนะ ของแบบเนี้ยมันตายกันได้นะ
ยุคนี้เขาไม่อาบแล้วเขาอาบน้ำเย็น
โอ้ยควาย
ไม่เอาแล้วอะไรเนี่ย
บ้านมึงไม่มีเครื่องกรองน้ำเหรอ
เกี่ยวอะไรเครื่องของน้ำ
ก็เรียกเครื่องอะไร
เครื่องทำน้ำอุ่น
เออมึงหัดอาบบ้างไอ้ควาย
นี่นะครับ ดูนะ
มึงชี้เหี้ยอะไรมึงอย่าชี้
ผมคุยกับอันนี้ผม
คุยอะไร
ไอ้นี่นะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้นะหาเรื่องเขาไปทั่ว
โอ้ยโอ้ยที่ไปไปหาพี่อยู่ที่ไหนไม่ได้
จริงจริงจริงไม่มึงอ่ะมึงอ่ะจริงอ้าวอะไร
เพราะว่าที่นี่คือที่ของผมที่ตรงนี้ที่ของผม
มึงตากล้องมันอ๋อ เออแล้วมันมาบอกว่าผม
เอาเฮ้ยแล้วแกมวยกับผมเปล่า
ไม่ดี
อ่าจัดตากล้องกับตากล้องเนี่ย
เอาเปล่าพี่
เฮ้ย
อย่างนี้ดีกว่าจับคู่เลยดีกว่า
เออเจ้าของช่องเอาดิ
พี่นายว่าไงอ่ะ
เอาลุกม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 า
เอาดิเอาดิเอามา
เฮ้ย เฮ้ยวุ่นอย่างหวะ
ก็พี่เขาทำอยู่อะ
มาถึงก็มา
เกรงใจพี่เขาหน่อยสิ
วน อ้าวพี่นายมาดูนี่มาถึงไอ้จะทำรถผมล้มไปแล้วล่าสุด
อ่าไหนใครทำล้ม นี่กล้องมันมีเต็มแล้วนี่มึงดูกล้องนี่
หลบหลบหลบ ดู
โอ้โหย
ตลอก
โอ้โหย
มองไม่เห็นน่ะ
โอ้โหยโอ้โหย
ผมบอกคุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมไม่ได้ทำผมยืนอยู่กับพี่เขาผมยืนอยู่กับพี่เขา
นี่ดู เรียบร้อยกูต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
ผมไม่ได้ทำ
ได้เรื่องเลย
พี่ผมไม่ได้ทำไหมเมื่อกี้เนี่ย
เปลี่ยนอีกแล้ว
ได้เรื่องเลยอย่างเงี้ย
แล้ววุ่นวายทุกไหน
ได้ทำไหมพี่คุยกับผมก่อนผมได้ทำรถล้มไหมไม่ใช่
อะไรวะเนี่ย พี่จีน ปล่อย
พี่จะคุยกับเขาก่อนไงน้อง
เขาปล่อยให้เขาทำไปพี่อย่ากวน
พี่จะคุยกับเขาว่าพี่ได้ทำรถเองล้มไหมพี่จะเป็นพยานให้เขาโอ้โหเอ้ย นี่
พี่เป็นนี้อะไรเนี่ย
นี่กูทำอะไรก็ไม่ได้กูเอ้ยแม่เนี่ย
อย่า
มึงเอาไอ้กูไอ้เหี้ย
ไม่พี่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูจะทำรถด้วยมึงเลยเหี้ย
ไม่ต้องเลยออกไปอย่ามายุ่ง
กูเสียใจด้วย
เอ้ย เจ๊เอาพากลับไปที่เจ๊หนูรำคาญแล้วว่ะ อย่าไม่นะห้ามนะ
กูจะทำรถให้มึง
เอากลับไปดีเอากลับไปดีไป พี่ตา
โอ้ยเขาเขาเขาล็อกกูเลยเนี่ย
พี่ตา
มามามาเอาตรงไหนก่อน
เฮ้ยลุกคุณจังเจ๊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 
อุ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวล่วงอีกเดี๋ยวล่วงอีก
เฮ้ยมึงมึงลองใส่นี่มันท้ายเป็ดอ่ะ
เดี๋ยวล่วง ไม่เอาเย็นไหนวะ
อุ้ยควายมานี่มานี่
ทำไมไม่เอากลับไปสักทีอ่ะพี่
อ่า
พี่ตังไปไหนอีกอ่ะ
ช่วงช่วงช่วงชักนี้ยังไงก็สู้ผมไม่ได้เพราะว่า
อันนี้สอนทำที่สอนทำ
ข้อเดิมนี้มันต้องเปลี่ยนนะ
อันนี้เขาทำชักเดิมเนาะก้านไทเทเนียมด้วยดูให้ดี
โอ้ นี่นะดูฟังเสียงอุ้ยหลวมยังเฮี้ย
ไหนหลวม
ฟังดิ นั่นแหละ
เสียงมาจากนี่
โอ้ยไม่เฉียว
พี่ ผมเหนื่อยว่ะเจ๊
ไม่เฉียวไม่ชนไม่ไม่เป็นไรแน่
มาถึงแล้ววุ่นวายจัดลุกช่างเขาจะทำ
พี่ทำต่อป่ะครับพี่จะทำต่อไหม
เดี๋ยวกินน้ำ
เดี๋ยวผมเองทางกันก่อน
พี่ตังโหพี่ไม่มานั่งที่เดิมวะ
สอนวิธีใส่ลูกสูบที่สอนวิธีใส่ลูกสูบ
มาได้เลยเดี๋ยวสอนขอ
ไม่ต้อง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 
ขออันนี้ขอร้องอ่ะมึงมึงดูกูไม่เคยยกมือไหว้มึงกูขอร้อง
อ่าเดี๋ยวพอมาเดี๋ยวมันพังก็เป็นอย่างอื่นไปอีก
อ่ะฟัง อ่ะอ่ะยังไม่เล่นตัวใหม่เอาเล่นเป็นสอนประกอบเขาก่อนเพราะเอาเป็นตัวเก่าก่อนกัน นี่ครับลูกสูบเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องใส่ให้มันตรงล็อกนี่
เฮ้ยโซ่เราลิ้นอยู่ฝั่งนี้หันไปไหนล่ะ
อ่ะโซ่เราดิ้นฝั่งนี้ก็ได้อ่ะโอเค
โอ้โหแค่เริ่มก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่ะเหียงประกอบประกอบเข้าไปปุ๊บนี่แต่ตอนแรกเราต้องใส่ลูกสูบไว้ก่อนอ่ะเราต้องใส่
พี่รู้จริงป่ะผมถามตรงนี้
รู้จริงกูรู้จริงเราต้องใส่ลูกสูบสมมุติว่าลูกสูบมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราต้องใส่มันเข้ามาก่อนแล้วทีเราก็ค่อยขยับเข้าไป นี่แล้วมันจะมีรูตรงนี้เพื่อที่ว่าเพื่อที่ว่าฝาวาล์วเนี่ยจะประกบได้พอดี
แล้ว อะไรมันใช่ที่ไหน อันนี้มันต้องอยู่ข้างในเนาะมั่ว
มึงเถียงช่างอ่ะ
ดูเอาปอกออกมาข้างนอกเจ๊ดู
มึงเถียงช่างกูประกอบรถมากี่ปีละกูกูเรียนช่างยนต์มากี่ปีละ
ไม่ไม่เคยอะ เรียนช่างยนต์แต่เรียนไม่จบไม่ได้ประกอบด้วย
อ่ะไอ้เหี้ยถ้ามันติดนะอย่างเงี้ยถ้ามันติดนะ
ไม่จบหลักสูตรไม่ต้องเออลุกเร็วๆพี่ตังเขาจะทำโอ้ยเปิดหมดแล้วพี่ตังมานั่งเลยพี่
เฮ้ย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  ช่างมีปัญหา
ไม่ต้องสนไม่ต้องสน
ไม่ผมประกอบอย่างนี้มันถูกไหม
ไม่ถูก
ช่างมันถูกไหมนี่
พี่ตังตอบไปให้เร็วๆ
แรงไหมแบบนี้
ไม่แรงแต่พัง
เอา
เออเห็นปะ
กูช่างก็ไม่เข้าข้าง
เขาไม่พูดเยอะอย่าให้
ไม่ถ้ากูกลับไปจากตรงนี้มึงเคลียร์กับช่างให้กูด้วยนะ
ผมต้องเรียกตำรวจ อย่าให้ผมต้องเรียกตำรวจ
มึงเรียกมาอ่ะโอเคพี่ไม่กลัวละพี่ไม่กลัวละพอได้แล้วโอเค พี่ไม่
กลับกลับไปเถอะพี่
ผมไม่กลัวแล้วพี่นะผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
พี่ไม่กลัวแล้วนะพี่ผมไม่กลัวแล้วนะผมขอโทษนะที่ผมทำตรงนี้ผมขอโทษนะ
ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวอีกห้านาทีกูมาใหม่
ไม่ต้องมาแล้ว มาอีกแตกหน้าเลยรอบเนี้ย เชฟทุกคนปล่อยให้กลับไปแล้วผมรำคาญที่หายมาถึงก็เบิ้ลรถเลย ไปเราไปลุยของเราต่อดีกว่านะครับนี่ได้แผลไปแล้วรถก็ นี่นี่ขั้นตอนการใส่อะไรครับพี่ตัง อ๋อไม่ใส่อะไร
อุ้ยอุ้ย โอ้เมื่อกี้เข้ามาใกล้กล้องจัด
พี่พี่พี่
อุ้ย พี่พี่จะพี่จะลุกลี้อย่างนี้ทำไมอ่ะ
เออ
โอเคครับเดี๋ยวมารอติดตามชมกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ